ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม MWT Tank Battle อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถถังอีกเช่นเคยนะครับ เป็นรถถังที่ติดท็อป อันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือ T104 นะครับ เจ้าคันนี้ก็ มีทั้งความถึก ความหนา แล้วก็การยิงมันค่อนข้างยากนะครับ เกราะของมันข้างหน้าก็ ถือว่าหนาเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้ายิงไม่ดียิงเพจบนนี่ ยิงไม่เข้านะครับ แล้วก็ข้างๆก็มีเกราะสลักที่กัน damage ได้ดีอยู่นะครับ ในระดับหนึ่ง เป็นรถถังที่ดีอีกคันหนึ่งของเกมนี้ครับ รางกระสุนกับน้ำมันตรงนี้ก็ยิงยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูง รางกระสุน แล้วก็ไปดูกระสุนกันนะครับ กระสุนที่ผมใช้ก็เป็นกระสุนตัวนี้ครับ เจาะเกราะก็ โอ้โห 1,100 นะครับ เจาะเกราะของเจ้าคันนี้ แล้วก็ damage อยู่ที่ 29,000 เลยนะครับ ถือว่ายิงแรงมากเลยครับ คันนี้ก็ถือว่ายิงแรงโหลดไวมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อัพอะไรมันเยอะมากมาย ที่ผมอัพก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เปิดไว้ใช้งานเฉยๆ ไม่ได้อัพสุดขนาดนั้น ก็อย่าเสียเวลา มากเลยนะครับ ผมก็จะไปรีวิว เกมแรกผมก็จะขอรีวิวกับบอทก่อนนะครับ ให้ยิงว่าคันนี้มันยิงยังไงเป็นยังไง แล้วก็เกมที่2ผมก็จะพาไปเล่นกับคนนะครับ เป็นโหมดภารกิจใหม่ ศึกทีมสังหารนะครับ แต่ว่าเกมแรกผมขอเล่นกับบอทเพื่อรีวิวก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ผมเลือกเดือนด่านนี้เพราะว่า แบบมันค่อนข้างใกล้แล้วก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวในการจบนะครับ ไม่ได้ใช้เวลานาน ก็ skin นี้ที่ผมใช้นี่ก็เป็น skin เว้นฮาโลวีน ล่าสุดนะครับ เป็น skin ที่โคตรเท่ skin แมกมา ไฟอย่างอลังการเลยใช้กับคันนี้ เปิดอินฟราเรดก็ยังมองเห็นเปลวไฟอีกนะครับ เป็น skin ที่ สวยทั้งตอนเปิดกับตอนไม่เปิดเลยครับ เห็นเปลวไฟ คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ดีอีกหนึ่งคันเลยครับ เป็นอันดับต้นๆของเกมนี้ครับ top tier ผมก็จะวิ่งไปเลยครับ ผมไม่ยึดจุดหรอกครับ เป็นกับบอท ไม่จำเป็นต้องยึดจุด เปิดช่วงลุกไปเลยเผื่อบอทยิงสวนนะครับ อื้อหือ ยิงแรงมากเลยฮะ มาดูกันนะครับ damage เท่าไหร่ 15,000 ก็ถ้าติดคีก็30,000นะครับคันนี้ นี่ครับ บอทยิงเป้งไม่เข้าเลยนะครับ 20,000 29,000ติดคี ครับ ปืนกลของคันนี้ก็ถือว่าแรงเลยนะครับ เหมือนว่าเกมจะ buff มาใหม่ให้ มัน ไม่ร้อนเร็วเกินไปครับ นี่ครับ T25 เพิ่งรีวิวไปเองนะครับ ไล่ยิงมา อันนี้ก็ไปเจอบอทใช้ T25 ครับ นี่ครับ ที่ผมบอกว่ายิงเพจล่างนี่เข้าแน่นอนครับ เข้าไปแล้ว 20,000 อีกเม็ดหนึ่งก็ตายแล้ว เม็ดสองเม็ด อีกหนึ่งเม็ดเรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งครับ ต่อต้านอากาศยาน เปิดหมอกไปเลยครับ บอทจะไม่ยิงนะครับ ถ้าเราฟาร์ม อะไรอย่างนี้เปิดหมอกไว้ บอทมันจะไม่ยิงเราเลยนะครับ นี่ครับ ปืนแรงมากเลยครับ reload ก็อยู่ที่ 5 วินะครับ ผมก็อัพไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโหลดเร็วพอสมควรอยู่ ยิงไปครับ โดนเกาะปฏิกิริยา ยิงไป แรงๆแบบจุกๆเลยนะครับคันนี้ ยิงไปครับ เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งนะครับ เจ้าคันนี้นี่ T90 นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้ายิงเข้าตรงกลางตัวนี่คือ ระเบิดนะครับ เพราะรางกระสุนมันอยู่ตรงกลาง แล้วมันเป็นรถที่บึ้มง่ายมากเลยคันนี้ เรียบร้อยครับ มาดูกันนะครับว่ายิงฮอเป็นยังไงมั่งแรงเอาเรื่อง แต่ฮอใกล้ระเบิดอยู่แล้ว นู่นครับ อีกลำหนึ่งมาแล้วนะครับฮอแรงเอาเรื่องเลยครับเนี่ย ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป แตก 30,000เน้นๆ นี่ครับ ถ้าติดขี30,000นี่โคตรแรงเลยครับ คันนี้พอๆกับ T25ครับ ยิงชุดหนึ่ง เจ้าคันนี้ก็เป็นรถ ท็อประดับต้นๆเลยครับ เรียบร้อยครับ แตก ยิงฮอต่อครับ เรียบร้อยครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับเกมนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมที่เล่นกับคนกันเลยนะครับ จบไปที่ 650,000นะครับ คิวไป 14 ตัว ผมก็จะไปเล่นด่านทีมศึก ทีมสังหารนะครับ เล่นกับคนนี่ตึงแน่นอนครับ เราอาจจะได้ยิงแค่แป๊บเดียวแล้วอาจจะวูบเลยก็ได้ครับ เล่นกับคน แต่ก็ทุกคนอาจจะเบื่อผมที่รีวิวกับบอทให้ดูนะครับ ผมก็พามาเล่นกับคนบ้างเลยนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันแค่3คนนะครับ อาจจะมีทีมหนึ่ง2ทีมหนึ่ง1หวังว่าผมคงไม่ได้อยู่คนเดียวนะ <laughs> ไม่งั้นก็เรียบร้อยครับ ตามชะตากรรม มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ เป็นทีมละ2หรือเปล่า หรือทีม3-1 เรามาดูกันนะครับเกมนี้ ด่านนี้ก็เป็นแมปกว้างเลยครับ เจ้าคันนี้ก็มีปืน ที่ยิงไกลได้แบบแม่นแม่นในระดับหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เจอแล้วครับ ยิงเข้าไปครับ เอาไปก่อนครับ 20,000 ไปอีกเม็ดครับ อือหือครึ่งหลอดแล้วครับ โอ้โหเขาสวนเรามาหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่นะ เอาคืนไปหนึ่งเม็ดอื้อหือ ไปแล้วครับเพื่อนเราไปนู่นแล้วครับ ไปแล้วครับเพื่อนเราเก็บไปได้แล้วครับ อ้าวเจอ104เหมือนกันด้วย เรียบร้อยครับ เสร็จผม เลือดแค่นี้ เพื่อนเราไปบุกแล้วครับ อือหือติดขี้ไป28,000ไปครับผมจะไปบุกแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่ยิงระยะไกลแล้วไปบุกเลยดีกว่า ไม่งั้นมันไม่มันนะครับ โอเคเพื่อนเราอีกคนนึงก็ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วครับ คันนี้ยิงไปก่อนนะครับหนึ่งเม็ด อืมเรียบร้อยครับแตก ถือว่าเป็นคันที่ยิงแรง แรงมากๆเลยนะครับ อืมยิงเข้าไปเข้าไปอุ้ย คอพับเลยคอเคล็ด ดักครับ ยิงเข้าไปครับ ยิงซ้ำเข้าไปครับ นี่ครับเขายิงไม่เข้าเลยครับ คนยิงไม่เป็นนี่ยิงไม่เข้าครับอุ้ยผมโดนเครื่องบิน อูอูอูเยอะเยอะเยอะ อุ้ยอุ้ยข้างๆก็มาหน้าก็มีหลังก็มาโอ้โห โอ้คือเรียบร้อยครับตัวแตกไปเรียบร้อย แบบนี้ต้องเครื่องบินแล้วครับจังหวะนี้ ไปเลยครับตู222 ก็คือแตก โอเคครับก็แตกเหมือนกันนะ นี่ครับเล่นกับคน อาจจะมีโดนลุมนี่แหละครับ ปัญหา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวคันนี้ครับ ตอนนี้ก็เหมือนรีวิวไปชั่วคราว เฮ้ย เครื่องบินมาแล้ว J20 เกือบคิด สวยเพื่อน ยิงมัน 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 ปล่อยให้ต่อต้านอากาศยานจัดการไปนะครับ ผมก็ไปบุกเลยดีกว่าครับ โดนครับ มันคือเทคนิคการเล่นของเจ้าคันนี้นะครับ ใช้ขีปนาวุธเลเซอร์ยิงฮออีกได้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมมารีวิวคันนี้แบบเต็มๆ อุ๊ย ตูสองสองครับ เขาเอาผมคืนละ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มีต่อต้านอากาศยาน เราเก็บตูสองสองไว้ไม่ได้ครับ ไม่งั้นทีมเราเละ เอามันก่อนครับ โดน ฉันปล่อยแกไว้หรอก เอาคืน ไปทุกเม็ดทุกดอกเรียบร้อย แตก ฝั่งนู้นมีฮออีกนะ เฮือแตก ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สูสีกันมากเลยครับ ตอนนี้เราตามไป2ตัวนะครับ ผมจะพยายามเอาคืนนะครับ อุ้ยลอดใต้รถเนอะยิง ชนเลยไปเหยียบหัว แตก ที25ครับ อย่าไปกลัวครับ สุ ไม่เข้าอะดิ นี่ครับชนไปเลยครับ อย่าไปกลัวครับ เรียบร้อยยิงไปก่อน1เม็ด เข้ากลางกระสุนไปนะครับ เรียบร้อยสวยเพื่อน พอครับพอ ยิงไปครับ เรียบร้อยเต็ม เต็มหน้าเลยครับ บินนิ่งๆอย่างนี้ ไปครับบุกต่อเลยครับ บุกไปยันฐานเลยนะครับ เชิงลุกไปนะครับ เจอคันนี้ ยิงไม่เข้านะครับ ถ้าเจอเชิงลุก โดน อีกเม็ดนึง เออเรียบร้อยครับ แตก ตอนนี้สกอร์สูสีนะครับ เราขาดอีก3คันนะครับ เจอที25อีกแล้วครับ ยิงไปก่อนครับ 1เม็ด ยิงไป2เม็ดครับ เขาสวนมาเกือบแตกเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เพื่อนอยู่ครับ เพื่อน เออ ชน ยิง ไม่เข้า ชนครับ เกือบตายเหมือนกัน เหลืออีก 1คันนะครับ โห ไปเกิดสักไกลเลย ผมไม่ไกลเท่าไหร่ ยิงไหมครับ เฮ้ย มาดูนะครับ จะชนะหรือแพ้ โหลดเร็วๆ เอ้ย สวยครับ ชนะครับ แหม เกมนี้ก็ตึงนะครับ สูสีหมูหมีกันเลยนะครับ ยิงกันยับเลย ผมก็เก็บไปที่ 11 คันนะครับ ช่วยเหลือไป 13 เพื่อนอีกคนนึงก็เก็บไป 9 ช่วยเหลือ 13 เหมือนกันนะครับ ทีมนู้นก็ ตึงเอาเรื่องเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ